เฮ้ยเปิดเพลงเว้ย มาแล้วครับ พี่ก็ว่าอยู่
ฝีมือครับ สุดยอดเลยครับใหญ่ที่สุด
โอ้นี่ปลานี่นี่
ปานนจันทร์
ได้ของแท้
มาอีกแล้วครับปลาตะเพียนพี่เนน ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ตัวใหญ่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ซื้อลอกใหม่สองสองคันนะครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับตกปลาเขื่อนสียัดครับ ซื้อลอกใหม่สองคัน ซื้อเบ็ดใหม่สองคันเลยครับ ตอนนี้นะเอ่อตอนนี้เวลา หกนาฬิกานะครับ กำลังจะเตรียมของไป ตกปลาที่เขื่อนสียัดครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงทางเข้าเขื่อนสียัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันครับ โอเคครับเรามาถึงหมายแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวผมลงไปเก็บของก่อนครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม เตรียมเบ็ดเตรียมเดี่ยวนะครับ กำลังเลือกตะกร้อครับ ก็
เบอร์เจ็ด มันตาย
อันนี้เป็นเหยื่อครับเหยื่อ สูตรเด็ดครับ หอมมากเลย อือหือ
เน็ตติดไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเราย้ายหมายนะครับ ไอ้
ตาย
หมายนี้มันมีแต่หมายนี้มันมีตะข่ายครับ
ใกล้
มีตะข่าย เดี๋ยวเราจะไป หมายนู้นนะครับ ตอนนี้เราย้ายหมายนะครับ โอเคอันนี้ชิลมากเลยครับ
กดปุ่มสองพี่ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวลืมพิษนะแล้วลบหน่อยก่อน แล้วกดปิดด้วยไม่ให้ไฟมันโชว์อ่ะ ว่าลมไปฝั่งนี้ ลมละ หมาล่าด้วยนี่
ไปแล้วไปแล้วเห็นหน้าครับ ไอตัวเล็ก <laughs> มึงไปนังมึงไปทำไมนู่น <laughs> มันยังหากินไม่เจอ <laughs> เข้ามา ไกลแล้วเออนั่นแหละเยี่ยม ใช้เอาเหยื่อติดไว้ที่ปลายสายครับ เพื่อที่จะดู ว่า ปลากินหรือยัง เพราะว่าเราไม่มีกระดิ่งครับ นี่ ทุนของเราอยู่ตรงนี้เอง มีไฮยีน่าครับ <laughs> ไฮยีน่าน้อยมาตกปลาด้วยครับ ไปแล้วครับ มานี่มานี่ ตอนตอนนี้ บรรยากาศก็เงียบเหงาครับ สองชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่มีอะไร ให้ตื่นเต้นครับ เปลี่ยนเหยื่อไปหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง ดูอีกสักพัก ตอนนี้มีไฮยีน่าอยู่ <laughs> มีไฮยีน่ามาป้วนเปี้ยนอยู่ด้านหน้าด้วยครับ มันจะมาคอยกินเหยื่อ <laughs> เหยื่อปลานี่เลย เผลอไม่ได้ ไป ผม
เฮ้ยปลากิน
ฮะ
ปลากินอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยปลามันกินนี่
เอาเลยเลย
อ่าอันนั้นมามามา
ผมก็ว่าอยู่เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 
ทำไม
เอ้าโอ้โหอย่างสวยอันมานี่มาทางฝั่งนี้นั่นมันเลย มันมาแล้ว
มาแล้ว
หนึ่งช็อตอยู่ใกล้ๆน้ำเลยอัน เออเว้ยเปิดเพลงเว้ย
มาแล้วครับ
พี่ก็ว่าอยู่
มาแล้วครับใส่สวยๆครับ
ได้เวลาแล้วนี่
แต้มแรกครับแต้มแรกครับ ได้เวลาแล้วครับ เยี่ยมเยี่ยมเลยครับนี่
สุดยอดครับ
ที่เขาว่าทำไมเบ็ดมันหย่อนหย่อนวะ
ได้แล้วหนึ่งแต้มครับ
หมุนแล้วทำไมมันหย่อนหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลง
กำลังมาพี่แดงกำลังมา มันต้องมาเป็นฝูงนี่ครับ
อ่าเนี่ยมาเริ่มมาแล้ว
มาประมาณนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูปลาครับ ตัวแรกครับ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ครับ <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลย สามชั่วโมงผ่านไปยังเงียบครับ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เรามาพักเบรกทานข้าวกันก่อนนะครับ
อาหาร
ก็จะมีส้มตำ และก็แกงอ่อมหมูครับ มาครับกินข้าวด้วยกันนะผม
<laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่อยู่ครับ เมื่อกี้โดนไปหนึ่งช็อตครับ หัวขมำเลยครับ ดูครับ ผลงานครับ โอ้โห
เนี่ยถ้าเป็นตะขอเนี่ยอยู่เนี่ย
ตะของง้างเลยครับ ไปแล้ว เอาลงไปอีกแล้วเมื่อกี้ รอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูอีกว่ามันจะเข้าหรือเปล่า
ประมาณสองโลสามโลได้
ใช่พี่
ถ้า
One, two, three, come on!
อืม
ละลายหมดแล้ว
ฮะ
ละลายหมดแล้ว
แน่แน่ น้ำหรือว่าอะไรหรือว่านิ่ง ได้ของแท้เนี่ย
ก็จะโดน
ยังไงก็โดนให้เงี้ย เอาตะกร้อมาไม่เอานะ
นะ
เออมาแล้วเว้ย
โดนเลย
มาแล้วเว้ยเอาเพื่อนมาแล้ว
มาแล้วเว้ย
เรียกมาขึ้นก่อนตัวเล็กช่างมัน
<laughs> มาแล้วเว้ย
เฮ้ยสูตรขนมจีน
ปลากระมังปลากระมังสูตรขนมจีนครับ
เงินนี่ปลากระมัง
ปลากระมังสูตรขนมจีนครับ
มาแล้วครับถึงแต้มครับ โอ้สวยๆครับสวยๆ นิ่งนองนิ่งนอง
อ๋ออ่านเนี่ยอ่านอ่านไปอยู่เหรอ
นะ
อ่านไปอยู่เหรอ
เอาเลย
เพราะว่า
เก็บแต้มไว้ก่อน
เร็วเร็วเร็วเออหมุนเร็ว โอ้โหขนมจีน
ตัวใหญ่อยู่
ใช่ไหมเออหนม ขอให้มันได้ก่อน มารีบหมุน โอ้สายสวยสายสวยปลานิน ไม่ไม่ใช่ปลากระมัง สายสวย
โอ้โห
ไปโอ้โห
มาแล้วครับ
กินขนมจีนก็ไม่บอก
สูตรเด็ดครับ
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ครับปลาตะเพียนพี่เนน ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ตัวใหญ่ครับ
หมายเดิมอัน
เดินเดิน
เหลือสองสองหลังนี่ตีไปนู่นเลย มาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เต้นน้องเด่งลงน้ำ
ที่ยอมลงฟันใหญ่ไม่เสร็จเลย
ดีไหม
แล้วเอาลงหลายๆสิได้สุกม่วน
ขนมจีน จุดเดิมมันมาแล้ว
ดูได้มันก็ตาย
เย็นเนาะ นี่กินที่เดิมไม่ทันในนี่เลยนั่งเลยนะ ตีไปแป๊บเดียวเอง นั่นแหละ จุดปลากินตรงนั้นเป็นที่เดียว หมายไม้เยอะปลาเยอะ มันลากยาว นั่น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  มันมาละมันรู้ละ อันนั้น โอ้เร็วลงไปเลยไปเลย เออติด เนี่ยยิงก็มาเลย ติดไหม น่าจะติดนะ พี่คิดไว้แล้วว่ามันต้องกินตอนนี้ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กินตอนคัตเตอร์นี่พอดีเลย กินแรงในนั้นน่ะไซส์ประมาณนี้เหมือนกัน
One, two, three, come on!
ได้ แน่นอน Come on, come on.
Come on, come on.
อ่านั่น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 ลุกลุกปุ๊บโอ้โหเนี่ยได้แน่นอน เออยังไงก็ได้
เวียงออกอย่างเดียวเลยเออนั่นแหละหมุนเลย ถ้าไม่ได้ให้เตะให้เงี้ย โน้มขนาดนี้แล้วเนาะ โดนวิ่งขนาดนี้ นี่ไง
โอ้พี่แทน เกาะอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอ่านปล่อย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 นี่กันเอา อะไรเนี่ย
มาอีกแล้วครับ ใสสวยๆครับปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน สวยๆครับ สวยๆครับสวยๆ
อะไร
โดนเฉยเลยพี่แทน
<laughs> เอาหมด
ตัวนี้ไงที่มันดึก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 
เออ
ลงอีกแล้วครับ
ไซส์มินิครับไซส์มินิ มาอีกแล้ว วันนี้ก็จะได้แค่ไซส์แบบนี้นะครับ สุดยอดเลย ตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับ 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 มันตัวเล็ก เดี๋ยวมันตัว ไป ไปแล้ว โอ้ โดนอยู่ครับ
โอ้โห โดนแต่ละทีกู
ฝีมือครับ สุดยอดเลยครับ ใหญ่ที่สุด ปลานุจันทร์ไม่ใช่ปลากระบอก
เออ
ปลากระบอกครับ นี่ นี่ใสสวยๆครับ ปลากระบอกปลากระบอก <laughs> ใหญ่สุดของเราแล้วตอนนี้
เอาไหมหรือว่าไง
เอาเลย ชั่วโมงนี้เอาให้หมด นี่สวยๆครับ
สวยๆ ออกตาข่ายนะ ตัวเล็กออกตาข่ายนะ
ไม่ออก
ตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม นี่ปลากระบอกครับ สวยๆครับ ปลากระบอกปลากระบอกครับ ใส่สวยๆครับเล็กๆโอเคเก็บไปหนึ่งแต้มครับ มืดมากเลยครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับ กี่ตัวเนี่ยแปดเจ็ดตัว โอ้โหสุดยอดเลย <laughs> โอเคครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับทริปตกปลาเขื่อนสียัด อี พี สอง สนุกไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ